นี่คันโตโยต้า D4D นะครับคันนี้ตัวแรงนะครับ ตัวแรงแห่งพระนครเลยครับสายไฟแม่งยุ่งเหยิงไปหมดเลยตอนนี้ว่า ไอ้ map อยู่ไหนวะ map อยู่นี่ นะ <laughs> เดี๋ยวผมจะสาธยายอะไรฟังว่า <laughs> มันเป็นไรรถคันนี้เขาไปตรวจเช็คอะไรผมก็ไม่ได้ไล่ไฟอะไรนะแต่ไฟก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลย นะ เมื่อกี้ไอ้ตัวเล็กมันลืมเสียบไม้วัดน้ำมันเครื่องแม่งมันเครื่องท่วมเลยเดี๋ยวจะล้างให้ ตอนนี้ว่า ไอ้ที่ไปไล่กันนะไปเปลี่ยนไอ้ไปถอดไอ้ตุงทีวีอะไรไปเช็คอ่ะโอ้ทำไมไม่เช็คเบื้องต้นก่อนตัวเล็กดูว่ามีอะไรรั่วเปล่า เดี๋ยวผมจะดูเพราะตอนนี้แม่งไม่มีฟันเลย นะครับผมเปิดเบอร์ ตาเขียวแต่ไอ้ด้านล่างผมปิดไว้นะเพราะมันแรงดันมันเยอะ นะครับอันนี้ผมเปิด ตาขวาตาแดงเนี่ยมีสามตานะ เอาตาเขียวก่อนแล้วกัน ตาเขียวก็จูนไว้น้อยๆตามหลักกลศาสตร์ ไม่มีควันเลยนะอ้าวเดี๋ยวตาที่สอง ECU Junior นะครับ กล่องมายุค 90 ที่ว่าแรงๆ ติดตีนมากคิดดูแม่งโคตรแรงติดตีนเลยอันนี้ผมปิดด้านล่างไว้นะเดี๋ยวหัวฉีดแม่งพัง เพราะหัวฉีดแรงดันมันกักแรงดันดีแล้ว ก็คือถ้า เนี่ยผมคิดว่านะตอนที่ควันมันดำที่ว่าวิ่งแล้วควันมันดำท่วมตูดเลยนะที่ว่าเจ้าของรถบอกว่าเวลาวิ่งแล้วควันมันดำอ่ะ ผมว่านะที่ว่าใส่เกียร์4เกียร์5แล้วควันดำท่วมอ่ะเพราะแหวนรองหัวฉีดมันอยู่ในรูไง ก็เบาบางๆตัวนี้ผมก็เปลี่ยนหัวคอยไปอันหนึ่งหัวคอยใช้ไม่ได้มันหัก อันนี้ก็ปิดไว้นะครับเดิมๆเลยเอา อันนี้ก็ผมเปิดตาหนึ่งแล้วกันตาสองตาสอง โอ้ แรงเอาเรื่องนะ วิ่งใช้ได้เลยนะครับสมัย มาก่อนนี้ก็ตัวนี้อ๋อมันมีคันเร่งนี่มันถึงได้ Jumper Hot Jumper Hot แม่งโคตรแรง ไฟ แม่งแรงว่ะเอาตัวเล็กล้างน้ำมันเครื่องมึงเหอะ โอเค จบละ ในงานง่ายๆไอ้ห่า